สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้ จะพาเพื่อนๆมาพบกับต้นมัลเบอร์รี่นะครับ หรือว่าต้นมอนที่เรารู้จักกันนะครับ เพื่อนๆนี่ครับลักษณะใบของเขาครับเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเขาออกลูกแล้วครับเพื่อนๆอันนี้ต้นเตี้ยมากเพื่อนๆดูครับ นี่ครับสูงจากพื้นดินแค่หนึ่งฟุตนะครับเพื่อนๆต้นนี้ต้นนี้เป็นกิ่งชำนะครับ ผมแนะนำกิ่ง ต้นแม่พันธุ์ของเขานะครับ มาชำลงดินเสร็จแล้วพอมันแตกใบแตกแล้วเอามาปลูกลงดินเพื่อนๆกลายเป็น กิ่งชำปลูกไว้ได้ประมาณสามเดือนเพื่อน ดูครับเขาออกลูกแล้วครับเพื่อนนี่ครับ นี่ยังมีแต่ติดพื้นยังมีนะเพื่อนนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือ กิ่งชำต้นมัลเบอร์รี่กับ หรือว่าต้นหม่อนนะเพื่อนต้นเตี้ยติดพื้นเลยครับเพื่อนแต่ออกลูก เต็มไปหมดเลยครับเพื่อนดกมากครับดูนี่ครับ นี่ครับเย่ๆแล้วครับลูกเขาใต้ใบ อันนี้ยังลูกก็ยังก็ไม่ยังไม่ค่อยสุกนะครับถ้าสุกก็จะเป็นสีออก ดำๆนะครับ กินแล้วจะหวานเพื่อน นี่ครับอันนี้คือกิ่งชำนะครับผมมาปลูกไว้ได้สามเดือนกว่า นี่ครับดูลักษณะใบแล้วก็ยอดเขาครับ ใบหม่อนนะครับหรือต้นมัลเบอร์รี่ของเรานะครับ วิตามิน เยอะครับลูกนี้กินอร่อยครับเพื่อนๆ โตไวครับต้นนี้ปลูก ไม่นานก็จะโตครับ พอมันโตแล้วเพื่อนๆอยากจะให้มันติดลูกเพื่อนต้องตัดกิ่ง เขาออกนะครับแต่งกิ่งเขาก็จะได้แตกยอดมาแล้วก็แตกลูกใหม่เพื่อน นี่ครับเห็นไหมครับสวยมากครับมาดูอีกต้นครับต้นเล็กๆนี่ครับเพื่อนๆอันนี้ยังไม่ถึงฟุตเลยนะครับเพื่อน นี่ก็เป็นกิ่ง ชำลงดินเหมือนกันครับ นี่เห็นไหมครับ ติดพื้นดินเลยแต่ออกลูกเยอะแยะเลยครับเพื่อนนี่เนี่ย เขาออกลูกเต็มเลยครับ นี่ครับเพื่อน เห็นลูกเขาไหมครับ เราจะสุกนะครับเพื่อนนี่ครับพื้นดินอยู่นี่ต้นนี้สูงไม่ถึงหนึ่งฟุตนะครับแต่ออกลูกเต็มเลยครับ ชำง่ายเพื่อนตัดกิ่งไปชำลงดินได้เลยนะครับ หนึ่งเดือนเขาจะแตกรากแตกยอดเลยนะครับนี่ครับ อันนี้คือต้น มัลเบอร์รี่หรือ ลูกหม่อนนะครับที่เรารู้จักกันนะครับเนี่ยครับ โตไวกันเพื่อนออกลูกดกเลยครับเพื่อน นี่ผมจะพาไปดูกิ่งแม่พันธุ์เขานะครับว่า โตแค่ไหนแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้คือต้นแม่พันธุ์เขาครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆกิ่งเขาใหญ่ๆอย่างนี้ครับ พอใหญ่เขากิ่งเขาโตขึ้นมาเนี่ยเราต้องตัด ให้เขาแตกใหม่นะอันนี้ผมตัดไปหนึ่งรอบแล้วนะเขาแตกใหม่ นี่ครับเพื่อนดูลูกเขาครับลูกใหญ่มากครับนี่ครับ เพื่อนๆดูลูก มัลเบอร์รี่ลูกนี้ครับใหญ่มากครับ กำลังจะสุกกันไหมเพื่อนครับ มัลเบอร์รี่หรือต้นหม่อนนะครับนี่ครับเพื่อนๆดูลูกเขาครับใหญ่ครับนี่นะครับ นี่น่าจะเก็บกินได้แล้วครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่คือแม่พันธุ์เขานะครับ นะครับ ตัดกิ่งเนี้ยครับเพื่อนๆ กิ่งแบบนี้ครับนี่ครับ นะครับเพื่อนตัด ตัดเสร็จก็ริดใบเขาทิ้งนะครับ แล้วก็ไปชำลงดินครับ เดี๋ยวก็แตกครับเพื่อนๆ ติดง่ายครับต้นนี้เพื่อนๆครับ ลองไปชำดูที่บ้านได้เลยนะครับ ถ้าใครมี นะครับ มีกิ่งครับชำไว้ปลูกที่บ้านได้เลยนะครับ เพื่อนๆติดง่ายครับ แล้วก็ลูกก็อร่อยด้วยครับ เพื่อน ใครมีข้อสงสัยอะไร นะครับ ก็ ฝาก สอบถามใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆ